ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนทุกท่านครับแล้วก็เข้ามาติดตามใน เรื่องการเลี้ยงสัตว์บ่ว่าจะเป็นหมูป่าครับมื้อนี้ขอคุยกันเรื่อง ลัมปีสกินในงัวนะครับต้านบ่อยู่ครับเรียบร้อยครับเป็นแล้วครับตอนนี้ แต่รู้สึกว่า ในระยะที่ผมให้ยามาตลอดนะครับ3มื้อสิให้ยาเขียวเทื่อนึงนะครับแล้วก็ยา ตามที่คำแนะนำที่ ได้คุยกับเพื่อนกับฝูงมานะครับ แล้วก็เฮ็ดตามมาเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่ามันบ่ได้เป็น ตุ่มหลายนะครับบ่ได้เป็นหลายพอสิให้เฮา วิตกกังวลถึงขนาดกับต้อง ใส่วัคซีนนะครับวัคซีนที่ค่อนข้างที่มีราคาสูงนะครับ ตั้งแต่ระยะแรกๆมานะครับ ผมรักษาโดยวิธี ค่อนข้างจะเป็นวิธีเป็นพื้นบ้านนะครับเป็นวิธีชาวบ้านนะครับตามคำแนะนำครับ1ครับผมที่ใส่ยาแก้อักเสบครับ ของคนครับ2ยาฆ่าเชื้อครับ3ยาเขียวนะฮะ3ตัวยานี่ครับให้ กับงัวกินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า งัวเป็นนะครับแต่ว่าเป็นบ่หลายนะครับตอนนี้ตุ่มแตกนะครับมีอยู่2ตุ่มนะครับ2ตุ่มนะครับที่แตกแล้วนะครับก็บ่ได้เป็นล่ามนะครับโดยความที่เป็นงัวไทยนะครับความภูมิคุ้มกันของงัวชนิดนี้ที่สูงนะครับกว่างัวเลือดสูงต่างๆนะครับ เราสิพาให้เบิ่งนะครับว่า ลักษณะตอนนี้เป็นจังไดแล้วก็พาพี่น้องไปติดตามกันนะครับว่า เขาเริ่มรักษาแล้วก็มีพัฒนาการ ดีขึ้นแบบใดนะครับเดี๋ยวก็สิอัพคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับตอนนี้เป็นคลิปแรกนะครับในการรักษาคลิปที่ผ่านมาเป็นวิธีป้องกันนะครับแต่ก็ป้องกันบ่ได้นะครับเพราะว่า รัศมีของแมลง มันมาก มาได้นะครับมันอยู่ไกลนะครับถึงสิป้องกันก็ยังมีหลุดหลอดเข้ามา ครับผมก็จะได้ก็เกิดแล้วนะครับจำเป็นต้องสิเริ่มรักษานะครับ ถ้าหมอก็ยากนะครับตอนนี้หมอเพิ่น มายากโดยมันเป็นหลายพื้นที่นะครับของเฮามันมีที่น้อยแล้วก็พื้นที่ค่อนข้างสิ ไกลแน่นะครับมันก็จำเป็นต้องถ่านะลืมไปนะครับ มีอีกยาตัวนึงนะครับ ยาม่วง ไปบอกบริษัทเขาก็สิฮู้ผมจำชื่อบ่ได้นะครับ แล้วก็K1ที่ผมใส่นะครับรักษา แผลแล้วก็รักษาอย่าให้หนอนเข้าไปกิน บริเวณพื้นผิวที่ งัวเพิ่นเป็นโรคลัมปีสกินนะครับตอนนี้ มีอาการไข้ร่วมนะครับแล้วให้กินยาข้นนะครับยาพวกยาพารายา พวกทิฟฟี่ยังนะครับให้เพิ่นกินนะครับ โดยความจำเป็นนะครับต้องให้กินเพราะว่า เขาฉีดเท่ากับบ่ฮู้นะครับว่างัวเขาท้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งแผลงัวนะครับไปเบิ่งครับไปครับ ตัวนี้ครับเป็นงัวที่ เป็นโรคลัมปีสกินนะครับ สิเห็นได้บริเวณ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแผลแล้วก็แตกแล้วนะครับ ผมใส่เควันนะครับใส่เควันแล้วก็อุดนะครับ บางท่านบอกว่าใส่มากผสมกับน้ำมันพืชนะครับตัวนี้ว่าท่านเฮ็ดนะครับแต่ว่าค่อนข้างสิ เป็นความรู้ใหม่ที่แพร่หลายในหลายๆพื้นที่นะครับ ที่เพิ่นใส่อยู่ในตอนนี้ก็สามารถรักษาเพิ่นว่าใส่ได้ดีนะครับแต่ตอนนี้ผมใส่เควันไปก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็ลักษณะของเพิ่นก็สิบ่มีตุ่มหลายนะฮะ ตุ่มสิบ่หลายตุ่มแค่ตุ่มแหลกนะครับ เพราะว่าให้กินยาเขียวมาตลอดนะครับแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเพิ่มหรือเปล่านะครับพี่น้องให้คำแนะนำผมเถอะ นำแน่นะครับผู้ใดเพิ่น เคยเป็นมาก่อนนะครับให้คำแนะนำแน่นะครับว่าเฮามีแนวทางการรักษาในรูปแบบใดนะครับแต่ตอนนี้ผมรักษาในรูปแบบ บ่ได้พึ่งหมอนะครับ ตัวนี้ให้กินยาให้กินหยัง มีไข้ร่วมนะครับตอนนี้ก็ขนลุกในจังหน่อยนึงครับส่วนตัวนี้ครับผมก็ยังบ่ทันมีอาการนะครับแต่ให้กินยาเขียวแล้วครับผมผสมกับ ผลไม้ที่เพิ่นมักนะครับแล้วก็ให้เพิ่นกินนะครับ ตอนนี้ยัง สดชื่นอยู่ครับยังซื่นยังกินยาได้ปกติอยู่ครับตอนนี้ อ้าวรู้สึกว่าสิมี2ตุ่มนะครับ3ตุ่ม เป็นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว มันแห้งแล้วครับจะต้อง เบิ่งวิธีกันอีกต่อไปนะครับเพราะมันสิมีตุ่มยังขึ้นเพิ่มอีกบ่หรือมี3ตุ่มนะครับลูบเบิ่งนะครับ ลูบเบิ่งนะครับว่าเพิ่นมีตุ่มเพิ่มบ่เฮาก็รักษาไปตามอาการนะครับช่วงนี้ ครับผมจะได้จะขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับฝากกดแชร์กด Subscribe ครับหนึ่งไปหนึ่งกำลังใจนะครับขอบคุณครับผม